ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่ แม่นยากปันใดก็ไป ว่าแต่เอื่นใส่ได้ทุกเวลา ป่านนี้ยังว่าบ่ดีน้อคน บางครั้งก็ต้องอดทน ฟังเสียงบ่นชาวบ้านเขาดัง บ่ถูกใจแน่ กะพากันเอาไปนินทา บัดความดีเฮานั่นนา พาเฮ็ดพอกะบ่มอง เงินเดือนแต่ละเดือนก็พอสำนัน ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอ ใส่ซอง คิดไปคิดมา ผู้ขาเลียตนเจ้าของ ที่ดินไร นาจำนองตั้งแต่หาเสียงบ่ทันได้ไทย แต่บ่เป็นหยัง คอยขอทำหน้าที่ ได้ใส่สุดสีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรีเขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงได้โปรดเห็นใจ คอยว่าอยู่ในเมืองไทยต้องมีผู้ใหญ่ ไว้เป็นผู้นำครับนี่เสียงจากผู้ใหญ่บ้านครับท่าน เออตบมือให้ เออก็ เออ อาโอ้ยคุณลาลี่กับบ่ฟังละ เออเรามายังลองไม่ก็ได้รอบดึงก็ได้หรอก บ่ทันได้ไทยเดี๋ยวก็จะว่า บ่สองธงว่ะครับผมขายลง ว่าท่านได้ไทยขายต่อเลยเออไทยบ่ได้ขายต่อ เออบ่บ่ต้องไทยว่าซั่นดอก เออบ่ต้องไทยเด้อว่าซั่นดอกขายเลยว่า เออไปได้ขายเลย เอาเอาฟังต่อหัวอกผู้ช่วยครับท่าน เออฟังต่อ ปีใหม่ผมไม่ได้ร้องเพลงเลย เพราะว่าผมไม่อยู่นะครับก็ขออภัย เออไม่อยู่ไม่ได้เปิดตัวนะครับวันนี้ผมจะเปิดตัวเลยนะ พี่น้องมาวันนี้ไม่กี่คนก็เปิดนะครับ เออถ้ามาหลายมันจะหมดหลาย ถ้ามาน้อยก็หมดน้อยนะครับ หัวอกผู้ซอย คิดมาแล้วมันหน่อยใจ ต้องคอยรับใช้ผู้ใหญ่ทุกเรื่องที่เพิ่นสั่งมา เลียไหลชาวบ้าน เก็บเงินกฐินผ้าป่าบ่ทนแต่สิถึกดา หาว่าเก็บตายแต่เงิน มันเป็นหน้าที่ ที่เรานี้ต้องทำผู้ใหญ่นั่นคือผู้นำผู้ซอยต้องคอยก้าวเดิน บ่มีแนวยาก ยามใดว่าแต่เพิ่นเอิ้น บ่ให้ขาดเคินผู้ซอยต้องคอยจัดหา ซื้อเหล้าซื้อยา ยามมีคนมาเยี่ยมบ้านพ่อผู้ใหญ่ ขาเป็ดขาไก่เตรียมกับแก้มน้ำแข็งโซดา เหล่าเมิดกะแล่น เด็กปันใดก็ไปซื้อมา หลับโทรศัพท์ซายังถืกด่าว่าบ่สนใจ ตำแหน่งผู้ซอย เพิ่นเป็นคนแต่งตั้ง มีอำนาจสั่ง สิทธิ์ของพ่อผู้ใหญ่ กูสิเอาไผออกกูสิเอาไผเป็นก็ได้ ย้อนว่าเว้าใส่ น้อยใจเด้เฮาผู้ซอย น้อยใจเด้เฮาผู้ซอยครับอ่าเพลงนี้ อ่า อ่าเพลงอ่าเพลงหัวอกผู้ช่วยครับท่าน เอ่อก็ อ่าก็ขออภัยนะครับถ้า ครับ ก็ขออภัยถ้าไม่สบอารมณ์ของท่านนะครับเสียงไม่เพราะก็ขออภัยครับท่าน วันนี้ฟังต่อไปเลย อยาก อยากลงสอทอครับท่าน อยากลงสอทอครับ ชีวิตของสอทอ เปลี่ยนฉันมานาน ต้องการรับใช้ท้องถิ่น เป็นคนติดดินรู้ปัญหาเข้ามาแก้ไข อยากให้บ้านเรา มีสุขทุกลมหายใจ อาสาเข้ามารับใช้ ด้วยใจมุ่งหวังดังฝัน ฝันที่เฝ้ารอ ได้เป็นสอทอดังหวัง ทุ่มเทพลัง ไม่หยุดยั้งตั้งใจมุ่งมั่น ดูแลพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน การงานนั้นไม่หวาดหวั่น มีเหตุการณ์ร่วมแก้ปัญหา หนุ่มสอทอ ไม่ท้อไม่เคยกังวล น้ำไฟถนน คอยดูแลแก้ไขทุกคราวน้ำท่วมภัยแล้ง วาตภัยอีกทั้งไฟป่า ท้องถิ่นท้องที่ ไม่ช้า บางเวลาไม่ได้รับนอน โรงเรียนวัดวา มีงานเต็มที่ทุกคราวตั้งใจอาสา เมื่อยามประชาเดือดร้อน แม้นเงินเดือนน้อยทุ่มใจแล้วไม่อาทร สอทอคนนี้แน่นอน ห่วงราษฎรพี่น้องบ้านเรา ครับครับ ขอบคุณเสียงตบมือครับ อ่า อ่าสอทอวิชัย ศรีโคตร
บ่แม่นสอท่าสอทุก